ค่ะก่อนที่ดิฉันจะอ่านนิทานที่ดิฉันตั้งชื่อให้เองว่าจับแพะชนแกะของจันสีที่เขียนอยู่ในโพสต์ชุมชนนะคะให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนิทานนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะคะมีการตั้งคำถามและเราอาจจะได้ประโยชน์จากการฟังนิทานแล้วก็ตอบคำหาคำตอบในนิทานที่จันสีเล่ามานะคะแบบจับแพะชนแกะ นี่ขอพูดนิดนึงเพราะว่าเข้าไปในช่องของไอ้ขาหมูแล้วก็ได้เห็นว่ามีการตัดช่วงหนึ่งของจันสีมาตามปกติค่ะตอนนี้ไอ้ขาหมูก็จะดูดได้แต่แค่จันสีเพราะว่าจันสีก็ชื่นชมขาหมูมากก็เป็นช่องที่มีคุณธรรมมีคุณภาพแล้วก็ข้อมูลข่าวสารแน่นเป๊ะแน่นเป๊ะแบบเดียวกันกับจันสีนี่นะคะจันสีก็พูดถึง หย่อนยานกับป้าบัวไหลนะคะก็เป็นการเล่าเรื่องซึ่ง ดิฉันอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะดิฉันคิดว่าจันสีหมายถึงดิฉันนะคะแต่ดิฉันฟังก็งงจันสีบอกว่าดิฉันเนี่ย ป้าหย่อนยานเนี่ยพูดถึงว่ามีน้องสาวนอกไส้คนหนึ่งโทรมาคุยทุกวันทุกวันทุกวัน ก็ถูกทั้งบ้านรังแกถูกอย่างงู้นอย่างนี้ดิฉันก็เอ๊ะ ดิฉันพูดตอนไหนเหรอคะ ว่ามีน้องสาวนอกไส้มาคุยทุกวันทุกวันทุกคุณทุกวันมาคุยแล้วร้องไห้ฟังไปฟังมาแล้วอ๋อเมื่อเช้ามีการดิฉันได้พูดถึงว่าดิฉันเคยคุยกับสาวิตรีเนี่ยหลายครั้ง ว่าแม่เขารักเรานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไม่รักหรอกแต่ว่าความรักที่แม่มีต่อลูกแต่ละคนมันต่างกันลูกคนไหนช่วยตัวเองได้ช่วยตัวเองไม่ได้ทุกคนคงจำได้ถ้ามาดูนะคะดิฉันถึงงงว่าจันสีพูดถึงดิฉันแต่ทำไมไปพูดในสิ่งที่ดิฉัน จำไม่ได้ว่าตัวเองพูดอย่างนั้นออกไปนั่นก็คือจันสีก็แต่งนิทานใส่สีตีไข่ไปเรื่อยๆคือเริ่มทำตัวเหมือนไอ้ไหลกับไอ้ขาหมูอุ้ยป้าหย่อนยานก็บอกว่ามีน้องสาวนอกไส้โทรมาร้องไห้โทรมาทุกวันทุกวันทุกวันดิฉันไม่เคยพูดว่าสาวิตรีโทรมาทุกวันนะคะแต่เคยคุยกันอย่างนี้จริง ดิฉันคิดว่าช่องจันสีเป็นช่องที่มีคุณภาพอวดอ้างตัวเองว่าจบศรีปทุมถ้ามาทำอะไรที่มันดูตอหลดตอแหลเนี่ยอาจจะเสียชื่อไปถึง สถาบันของตัวเองเสียชื่อไปถึงพ่อแม่อย่างนี้ด้วยนะคะพูดอะไรให้มันตรงๆจริงๆแล้วก็จะได้วิเคราะห์กันตรงๆดีกว่า ดิฉันพูดแค่ว่าเคยคุยกับสาวิตรี เคยบอกกับเขาเวลาที่เขารู้สึกท้อถอยไม่เข้าใจว่าทำไมครอบครัวทำกับตัวเองแบบนี้ ดิฉันไม่ได้บอกว่าโทรมาทุกวันคุยกันทุกวันมาร้องไห้ทุกวัน สาวิตรีไม่เคยมาร้องไห้กับดิฉันค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าจันสีน่าจะหยุดความตอแหลจะฟ้องก็ฟ้องนะคะดิฉันบอกเลยว่าสิ่งที่จันสีพูดและจันสีทำเนี่ยเป็นเรื่องโกหกตอแหล คุณสามารถจะพูดความจริงได้ คุณก็รู้อยู่ฉันลั่นคำไปว่าฉันไม่ได้ฟ้องอะไรใครแล้วถ้าคุณพูดในสิ่งที่ฉันพูดไปฉันฟ้องคุณไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมันคือข้อเท็จจริงคุณวิพากษ์วิจารณ์ข้อเท็จจริง แต่คุณ เอาเรื่องตอแหลไปเล่าป้าหย่อนยานอย่างงู้นคุณมีความกล้าหาญไหมคะ มีความกล้าหาญไหมคะ สมเป็นลูกสาวคนลำปางแทงดังม้าเนี่ยคุณมีความกล้าหาญไหมคะ คุณกล้าเล่าว่าคุณนอกใจผัวมีผัวเจ๊กไปเอากับผัวแขกหลอกเงินผัวแขกมาพ่อแม่คุณสนับสนุนให้หลอกเงินคุณกล้าเล่าทำไมอย่างนี้เรื่องความจริงคุณไม่กล้าเล่าล่ะคะ พูดให้ตรงพูดให้จริง ฉันพูดจริง ว่าเคยคุยกับสาวิตรีอย่างนี้เคยบอกสาวิตรีเสมอให้เขาเข้าใจว่าพ่อแม่รักนั่นแหละ แต่ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกแต่ละคนมันต่างกัน ทำไมจันสีต้องไปลอยหน้าลอยตาตอหลดตอแหลทำตัวเหมือนอีดอกทองตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ ว่าอุ้ยป้าหย่อนยาน ป้าบัวไหลอย่างงู้นอย่างนี้อุ้ยคล้ายๆกันนะป้าหย่อนยานพูดอย่างนู้นอุ้ยมีน้องนอกไส้น้องนอกไส้พ่อมึงตายไหมฮะ คือจันสีกลัวอะไรคะ ความจริงไม่กล้าพูดแต่เรื่องตอแหลขยันพูดนะคะ อ่ะจบไปอันนี้ ใครจะว่ายังไง ฉันไม่สนหรอกค่ะ คนอย่างฉันนึกอยากด่าก็ด่า ไม่พอใจมึงไปแจ้งความมึงไปฟ้องเอาเรื่องของมึง จะไปไม่ไปเรื่องของกูอย่าเสือก เดี๋ยวไปดูนิทานจับแพะชนแกะของจันสีค่ะค่ะเดี๋ยวที่ฉันจะอ่านให้ฟังค่อยๆฟังกันนะคะแล้วก็ต้องคิดตามเพราะตอนท้ายเนี่ยเป็นนิทานที่ประเทืองปัญญามากโดยที่มีการตั้งคำถามนะคะนิทานเขาเขียนบอกว่าของจันสีนะคะนางสาวกล้วยตอนคดีแกะนะคะนายกระรอกน้องชายต่างมารดาของนางสาวกล้วยทั้งสองคนเป็นพี่น้องที่รักกันมากเราจะสังเกตได้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับกลับด้านกลับตาลปัตรหมดเรียกว่าเอาหัวเดินต่างตีนนะคะทั้งสองคนเป็นพี่น้องที่รักกันมากเมื่อนายกระรอกลาสิกขาจาก จากพระแล้วนายกระรอกก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วได้ลงทุนซื้อแกะมาเลี้ยงเป็นจำนวนสิบตัวแบ่งเป็นสีดำห้าตัวสีขาวห้าตัวส่วนนางสาวกล้วยเมื่อได้เห็นแกะดังกล่าวก็อยากเลี้ยงบ้าง ซึ่งเรื่องจริงคนละเรื่องกันนะคะจึงเข้าไปถามกันนายกระรอกน้องรักว่าไปหาซื้อได้ที่ไหนนายกระรอกจึงตอบว่าแกะที่ตนนำมาเลี้ยงนั้นสั่งตรงมาจากต่างประเทศเพราะเป็นแกะสายพันธุ์แท้เลือดร้อยราคาแพงมาก ชาวบ้านแถวนั้นต่างรู้ถึงราคาแกะและไม่มีใครกล้าเอามาเลี้ยงด้วยความที่นางสาวกล้วยอยากได้แกะมาเลี้ยงมากๆจึงขอซื้อแกะสีดำจากนายกระรอกห้าตัวในราคา ห้าหมื่น บาท ด้วยความรักที่มีต่อพี่สาวจึงตกลงขายนะคะแต่เนื่องจากยังไม่มีคอกแกะนางสาวกล้วยจึงยังไม่เอาแกะและขอเวลาทำคอกแกะสิบวันแล้วจะจ่ายเงินเมื่อคอกแกะเสร็จระหว่างนั้นนางสาวกล้วยจึงให้นายวอเพื่อนรักไปช่วยเลี้ยงแกะที่บ้านนายกระรอกครั้นนายวอเมื่อเข้ารับเลี้ยงแกะตามที่นางสาวกล้วยไหว้วานก็ได้เห็นแกะน่ารักจึงคิดในใจว่าอยากได้มาเลี้ยงบ้างนายวอจึงแอบจูงแกะสีดำจำนวนหนึ่งตัวและสีขาวจำนวนหนึ่งตัวกลับมาเลี้ยงที่บ้าน ห้าวันต่อมานางเจสซี่พยภรรยานายวอกลับจากการเล่นไพ่เห็นแกะที่นายวอผูกไว้ใต้ถุนบ้านประกอบกับเกิดความหิวและเหนื่อยล้าจากการเดินทางจึงได้จูงแกะตัวขาวออกไปหานางทอน ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันโดยตั้งใจว่าจะนำแกะไปประกอบอาหารพอถึงบ้านนางทอนได้มีสายโทรศัพท์จากนายแหวงโทรมาหานางเจสซี่ขณะคุยกับนายแหวงที่ออกท่าท่าทีออกอุบายเสนอโครงการทำทีมฟุตบอลเพื่อแข่งชิงรางวัลโดยชัก จะนำไปทำทีมฟุตบอลจึงเปลี่ยนใจเอาแกะที่จูงมาเสนอขายให้นางทอนห้าร้อยบาทเพื่อจะนำเงินสดไปให้นายแหวงเมื่อนายแหวงได้เงินก็เอาไปซื้อผักหวานแกงกินกับเมียตัวเอง ต่อมาคอกแพะของนางสาวกล้วยสร้างเสร็จแล้วหลังอาทิตย์อัสดงของวันนั้นนางสาวกล้วยจึงไปบ้านของนายกระรอกเพื่อที่จะนำเอาแกะมาเลี้ยงที่คอกของตนเมื่อไปถึงว่าแกะได้หายไปนางสาวกล้วยจึงไม่จ่ายเงินให้นางกระรอกและหัวเสียเป็นอย่างมากนางสาวกล้วยจึงทำลายประตูคอกแพะของนายกระรอกจนพังและเดินออกไปด้วยความโกรธในที่นายกระรอกไม่ได้เงินนายกระรอกจึงตะโกนไปว่าอีตอแหลอีเหลี่ยมจัดเอ้ยขอให้มึงอย่าได้เจริญคำถามนายกระรอกนางสาวกล้วยนายวอนางเจสซี่นางทอนและนายแหวงมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร นี่นะคะเป็นเรื่องราวที่ นิทานจับแพะชนแกะของจันสีนะคะมีการเขียนซึ่งดูเหมือนจะพยายามอาจจะอยากเป็นนักเขียนเหมือนใครบางคนนะคะแต่การเขียนยังไม่กระชับและก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะฟุ่มเฟือย เยินเยอะไปหน่อยแต่เอาละค่ะเขาตั้งคำถามว่าคนทั้งหมดในเรื่องนี้มีความผิดตามกฎหมายอย่างไรก่อนอื่นนะคะ จะถามอันเนี้ย ต้องถามว่าผิดต่อใครด้วยนะคะใครผิดต่อใครต้องแยกคำถามออกมาก่อนนะคะ ถามว่า จุดหลักนี่ก็คือกระรอกกับกล้วย ทั้งสองคนนี้มีการทำความผิดต่อกันไหม ใครผิดต่อใครนายวอนายอะไรผิดกับใครอะไรยังไงนะคะ เนื่องจากเรื่องราวมันจับแพะชนแกะแล้วมัน มันเป็นเรื่องที่เล่ามาอย่างนั้น ถ้าจะบอกว่านางสาวกล้วยไปซื้อแพะเขาแล้วไม่จ่ายเงิน แต่อย่าลืมว่า แพะถูกขโมยไปแค่สองตัวนะคะตัวขาวตัวหนึ่งตัวดำตัวหนึ่งกล้วยซื้อแต่ดำเพราะฉะนั้นของกล้วยก็จะหายไปแค่ตัวหนึ่ง ถ้าไปรับแพะอย่างน้อยสี่ตัวต้องได้มาแล้วหนึ่งตัวอาจจะไม่จ่ายเงินตรงนี้ก็จะตรงกัน ไปตามสัญญา ไม่มีใครผิด แต่